สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการล้างโซ่บิ๊กไบค์ ก็สำหรับผมใช้ของ WD สี่สิบ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการล้างกันแล้วกัน เบื้องต้นใช้ตัวตัว WD สี่สิบ ที่เป็นตัวคลีนนะครับ ฉีดไปที่โซ่ได้เลย มันจะเป็นฟองขาวๆ ฉีดไปให้ทั่วนะครับ ให้น้ำยาค่อยๆซึมเข้าไป ผมอาจจะใช้เปลืองนิดหนึ่งนะครับ พอดีนานๆล้างทีก็ อัดหนักๆเข้าไปเลย แล้วก็ทำการใช้แปรงขัด ถ้าท่านใดที่มีแปรงขัดโซ่ก็ใช้แปรงขัดโซ่ได้เลย ส่วนผมใช้แปรงสีฟันเพราะว่า ไม่มีตัวขัดโซ่นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ค่อยๆขัด ลูบๆเพื่อที่จะโลมโซ่ก่อน ฟองค่อนข้าง ดูเหมือนจะนุ่มนะครับ จะจะไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่ แล้วฟองก็จะค่อยเจือจางไปเอง แนะนำให้มีแว่นตาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราขัดเนี่ย มันจะมีการกระเด็นเกิดขึ้นของ ของโฟม อาจจะทำให้ระคายเคืองตาได้ อ่าถ้าขัดเสร็จแล้ว อันนี้คือผมปล่อยให้แห้งเองนะครับ ไม่ได้ล้างน้ำออกนะครับ คือปล่อยให้แห้งเอง ก็ใช้แปรงสีฟันขัดตัวซอกภายในอาจจะไม่ไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวนอกที่คราบดำๆครับจระบีเดิมก็หลุดออก ไปเกือบหมด มาดูที่การฉีดโซ่ด้วยการเคลือบ ก็จะเป็น WD สี่สิบ เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นเชนลูป ก็ค่อยๆไล่ฉีดให้มันชุ่มไปเลยครับ โซ่เราแพงกว่าน้ำยาในกระป๋องครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลที่ดีหน่อย ค่อยๆไล่ฉีดไปครับ ฉีดเสร็จให้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขับ อย่าเพิ่งขี่ให้ให้น้ำยา มันเคลือบให้แน่นก่อน เชนลูปตัวนี้พอฉีดเสร็จมันจะเริ่มเหนียวนะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็นคล้ายๆกับ ฟิล์มบางๆ จะเหนียวๆหน่อย นี่ฮะ มันจะเป็น เหนียวๆเป็นเส้นๆเลย เห็นไหมฮะ มันจะจับได้ดีมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม และการรับชมนะครับ สำหรับคลิปล้างโซ่เคลือบโซ่ ขอบคุณครับ